ใช่คอนโดนี้ปะวะที่เราตามหาอยู่ เลควิวคอนโดเทล
เลควิวคอนโดสวัสดีค่ะ มีอะไรให้รับใช้หรือเปล่าคะ
น้องมีคอนโดรายเดือนแบบให้พี่เช่าไหมพี่สนใจอ่ะ
พี่เข้าไปชมก่อนไหมคะ
ได้เหรอคงได้เหรอคะ
ได้สิคงได้สิคะ มานี่เลยค่ะ หนูจะพาไป พี่มานี่ ก่อนที่หนูจะพาไปดูข้างบนห้อง นี่เลยค่ะจะพามาดูสระน้ำพื้นที่กว้างขวาง เป็นไงคะยอดเยี่ยมเลยใช่ไหมพี่อย่าโดดค่ะ เดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปดูห้องกันนะคะ ไปกันค่ะ นี่เลยค่ะ เราขอเสนอคอนโดเลควิวห้องนอนเตียงกว้าง 5 ฟุต ไปกันต่อกับห้องครัว นี่เลยค่ะ มีโต๊ะกินข้าว มองวิวเห็น 360 องศา รวมไปถึงมีอุปกรณ์ครบครันไมโครเวฟซิงค์ล้างจานหรือแม้กระทั่งกระทะก็มีนะคะ ยังค่ะ ยังไม่จบ เราจะพามาชมห้องน้ำแบบ sea view ตามเข้ามาเลยค่ะ นี่เลยค่ะ อ่างกุชชี่ และมองเห็นวิวภูเขาสระน้ำเพื่อนบ้าน บอกเลยค่ะว่าวิวกว้างขวางมาก ไปกันต่อค่ะ กับระเบียง ที่มีโต๊ะนั่งชิลพร้อมกับวิว 360 องศาค่ะ จบไปแล้วนะคะ กับการพาชมคอนโด ราคาปกติอยู่ที่ 25,000 บาทต่อเดือน แต่ถ้าจองเข้าอยู่ภายในเดือนนี้ เราเหลืออยู่ที่ 23,000 บาท ราคานี้รวมน้ำไฟ แล้วก็รวมค่าส่วนกลางไม่บวกเพิ่มสำหรับท่านใดที่สนใจสามารถเข้ามาสอบถามได้ที่ช่องทางการติดต่อด้านล่างสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบายบงบายบายจ้า